แถวนครปฐมมีงานบุฟเฟ่ไวน์ and เบียร์แบบนี้ด้วย น้องแถวได้มางาน Wine Night Party ได้กินทั้งบุฟเฟ่ไวน์และเบียร์แบบไม่อั้นภายในเวลา 2 ชั่วโมง ที่ร้านบ้านบุศยาแอนด์รีสอร์ทนครปฐมนอกจากไวน์กับเบียร์แล้วยังมีหม่าล่าปิ้งย่างและอาหารอีกหลายอย่างเลย ขอบอกว่าอร่อยทุกอย่าง ทั้งคาวหวานเมนู appetizer cheese board ขนาดจิ๋วกินคู่กับไวน์รสมันๆของชีสเข้ากันได้ดีกับไวน์มาก และในงานคือมีทั้งไวน์ขาวไวน์แดงนำเข้า จิบไปฟังดนตรีไปก็เริ่มละ เริ่มจะติดลมละบรรยากาศมันดีอะอบอุ่นมาก พอครบ 2 ชั่วโมง เขาก็ยังมีปาร์ตี้ต่อด้วยนะ เปลี่ยนดนตรีสดเป็นดีเจเปิดเพลง dance joy ๆเวอร์พี่เจ้าของก็ดูแลแขกทุกคนดีสุดๆ อยากให้จัดงานบ่อยๆเลยอะใครอยากจะมาเจอบรรยากาศสนุกๆ แบบนี้ แวะมาได้ที่บ้านบุศยาแอนด์รีสอร์ทนครปฐมมีทั้งอาหารเครื่องดื่มและรีสอร์ทให้พักผ่อนบอกเลยว่าพื้นที่เขาเยอะและบรรยากาศดีมาก พิกัดไม่ไกลจากตัวเมืองมาก อยู่ถนนสวนตะไคร้ม่วงตารสตำบลวังตะกู ห่างจากวัดพระงาม 4.9 กิโลเมตรงานครั้งหน้าจะจัดขึ้นวันที่ 3 สิงหาคม เวลา 6 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มครึ่ง Early Bird ราคา 999 บาท ราคานี้มีถึงวันที่ 19 กรกฎาคม และหลังจากนั้นจะเป็นราคา 1,499 บาท เราไว้เจอกันนะ